ไม่รู้จะพูดอะไร อยู่ดีๆก็มาโผล่ราชบุรีเฉย ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Street B.A.M นะครับผม นี่ผมจะพาไปเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวแคมปิ้งนะครับผมตามสไตล์ผม นี่เราก็เดินทางมาถึงราชบุรีตั้งแต่ออก ตี 5นะ6 โมงออก6 โมงเช้า ถึงตอนนี้ก็จะ7 โมงแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง ขับรถชั่วโมงหนึ่งนะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งถึงเป้าหมายประมาณขับรถประมาณ2 ชั่วโมง ไปไหนผมยังไม่รู้เลย เขาก็โจมเมื่อไปเขาก็โจมลุยเราก็ถึงสวนอำเภอสวนผึ้งราชบุรี ดู บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศแบบ ชิลๆชิคๆเล็กๆเล็กๆไม่รู้ไมค์จะได้ยินผมหรือเปล่าเพราะลมแรงมากเลย ทางให้ทางลัดน่าจะขึ้นเขาผมว่าน่าจะไม่ไปหรอกก็น่าขี่ทางหลักนี่แหละ ค่อยๆไปเอา อากาศดี ขนาดหน้าร้อนนะแต่ไม่รู้ว่ากลางวันจะร้อนไหม ต้องไปลุ้นกันเนาะใคร ที่หลุดเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมยังไม่ตัดต่อยังไม่เก่งนะครับผมทีมตัดต่อผมน่าจะติดหนีนะครับ ถ้าใครเคยมาก็ แนะนำผมด้วยนะครับผมไม่เคยมานะครับผม นี่เป็นครั้งแรกนะผมที่มาเที่ยวราชบุรี เมืองโอ่งตั้งแต่ ไอ้นี่ ปวีนาออกผมก็มาเที่ยวแล้วครับราชบุรีนะครับ ตอนปวีนาอยู่ผมไม่มานะครับผมไม่ชอบปวีนาครับ <laughs> เกี่ยวไหมนะไม่น่าเกี่ยวนะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาวนะสงกรานต์นะ วันนี้วันที่14แล้วแหละเมื่อวานทำงานนะครับผม13นี้14เฮ้ยวัยรุ่นมาเที่ยวเยอะด้วยนะผมว่าวันนี้แคมปิ้งอ่ะเห็นออกมากันเต็มเลยตอนผมขับมาตอนเช้า ผมไม่ได้ถ่ายไว้ไงเนี่ยตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ ไม่รู้ที่ลานกลางเต็นท์น่าจะเต็มนะผมว่าแต่เขาบอกว่า ไม่น่าเต็มเขาบอก มียันพิซซ่าว่ะพิซซ่าก็มาว่ะพิซซ่ามีหม้อมาด้วย พิซซ่ามีหม้อมาด้วยรู้เลยว่าหม้อทำอะไรเอาแกงข่าไก่ แล้วต้มจับฉ่าย วัยรุ่นอินโด ที่เที่ยวเยอะนะราชบุรี ไม่รู้จะไปไหนกัน ผมมากัน2 คนกับแฟนนะครับเฮ้ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่ใช่แฟนมากับเพื่อนเอ้ยนี่มีกีตาร์ด้วย เอากีตาร์มาด้วยเอา โคตรเดือด โคตรใจรักอ่ะเอากีตาร์มาด้วย เอ้ยพี่โยนอะไรวะ ผมว่าไม่รู้ได้ไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลยเอาอีกแล้วตามสเต็ปแล้ว เขามีอะไรขายบ้างไม่รู้ โค้งเยอะดี เอาบิ๊กไบค์มาคงมันนะผมบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ สัก 1,500 ซีซีอย่างเงี้ย 1,000 ซีซีไม่พอนะ 1,500 พูดไปเรื่อย เมื่อก่อนผมขี่อะไรมาวะ MX หรือว่า R15 วะ R15 เคยมาเปล่าวะ เคยมาอยู่มั้ง R15 เป็นรถที่ดีนะประหยัดน้ำมันประหยัดจัดเลย เข้าซ้ายนี่ก็ได้มั้ง โอ้ของขายเยอะนะ ด่านไว้เหี้ย ชิบหายแล้วไง ร้านมะพร้าวแต่มีรูปทุเรียนหมายความว่าไงวะ ชื่อร้านมะพร้าว แต่ขายทุเรียน โอ้โหนี่เป็นน่าจะหมอกนะไม่หมอกก็ฝุ่นอ่ะไอ <laughs> เป็นไงถนน อย่างสุดลูกกล้องเห็นหรือเปล่า ตรงต่อไป49กิโลน่าเป็นพม่านะผมว่า ไปเที่ยว ชายแดนกัน ไม่ค่อยมีร้านเปิดหรอกเพราะว่ามันช่วง อย่างว่าแหละเนาะไอ้เทศกาลเขาก็ปิดกลับบ้านนอกกันแต่ว่า ก็จะกลับบ้านนอกกันอีกเขาอยู่แถวนี้ ผมก็งง ว่ากลัวไม่มีคนเที่ยวนะ ทางเด่นแคมปิ้งจามจุรี แซ่บซ่า รีสอร์ท เงียบกิ๊บ เหรอ มันบอกให้เลี้ยวนี่ เลี้ยวนี่เหรอจ๊ะ
เปิดน้ำโชว์ยังไม่ไป
เออ เข้าไปมันไม่มีอะไรแล้วแหละใช่ไหม
ไป
เออ ถนนดูถนนดิ จิ๊ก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 อย่างเงี้ยเนี่ย ถ้า CF มามันกว่านี้โอ้โหหมด อันนี้ก็น่าจะไปกับที่เราเดี๋ยวที่กับเรา Off road
ทางแถวนี้นะ
ฮะ
ไม่มีข้าวกินแล้วนะ
ก็ไป ซื้อไปขี่ไปกิน ฉันว่าไปที่เดียวกันกับเราเนี่ยมั้ง
ใจเย็นเลย
3 คัน 4 คันเนี้ย
มาดู
เธอจะไปไหนปะล่ะ เธอจะไปเธอจะไปเที่ยวไหนปะล่ะ
ตี 5ก็ถึงโมง นะ
เธอมีที่เที่ยวปะล่ะ
อะไรนะ
ที่เที่ยวเธอมีปะล่ะ เที่ยวป่ากล้วยปะล่ะ
ไม่เขามาพักผ่อน มานอนแพ้
อืมหอมจังเลย หอมอากาศ
มีสวนผึ้งไง เย็นตลอดปีแต่ว่ากลางวันก็จะร้อนแหละ คืนน่าจะเย็นเพราะอยู่ เขาล้อมรอบอะแถว
ไปช่วยเขาปลูกมันดีกว่ามั้ง
ในนี้มีไอ้ที่กางเต็นท์น่าจะเยอะอยู่แต่ว่าที่เขานั่นเนอะ ไม่รู้เหมือนกัน แม่บอกว่าไม่ต้องจอง walk in ได้เลยเพราะว่ามีที่เยอะแต่ไม่รู้ว่า คนเยอะหรือเปล่า
ถ้าเขาเลี้ยวขวาก็คือไปที่กับเรา
ฮะ
เลี้ยวขวาก็ไปที่เดียวกับเรา 3 คันแล้ว
บ้าน โอ้บ้านบ้านคือ เนี่ย เยอะเลยไอ้พวกอย่างเงี้ยไอ้พวก ไร่โน่นไร่นี่อ่ะมันไม่กางเต็นท์หมดเลย เก็บค่าเข้า250เอา
250อันนี้
ฮะ
ขโมยกินได้ปะ
ใหญ่เหรอ
ลำไย
โอ้อยากไปลำปางเลยเห็นลำไย
เออ ลำปางลำไยโคตรเยอะเลย
เอาของ
ฉันเพิ่งไปมานี่หว่า
นั่นไง
เธอไอ้ดุกมันจะไล่กัดเราปะเนี่ย
อะไร มีพวกด้วย ได้ไปเที่ยว
เราก็มุ่งหน้ากันต่อไปเหลืออีก10-20 นาทีถึง แต่เราจะย่นถนนย่น ชิบหายไม่มีเน็ตนะน้องๆ เรียบร้อยไม่มีเน็ต คนเยอะมากเลย วันนี้คนก็เที่ยวป่าเที่ยวเขากันนะครับผม เต็มเลย อะไรนะ อะไรนะเธอ อยู่ในป่าเนาะ ดีนะเอาเสื้อแขนยาวมา ขึ้นเขาเนี่ย เมื่อกี้ขึ้นเขานะเนี่ยตอนนี้ลงเขา อยู่ในหุบเขาเนี่ยสัญญาณไม่มีเลยมี 3G มาแล้วเมื่อกี้ อีก11 กิโลแต่โอ้โหเธอ คนเยอะมาก
เธอไม่คิดว่านี่สงกรานต์บ้างเหรอสงกรานต์จะอยู่แล้วเธอก็คิดดูเอาว่าที่ระยองเต็มอ่ะ
โอ้โห โอ้โหคนอย่างเยอะเลยรถนำเราประมาณ20 กว่าคันอะ
เราไม่ได้กลางหมดแล้วเรามาที่14นี่ไงถ้าเรามาวันที่13อ่ะ อาจจะแบบว่ามาก่อนไปก่อนเนาะ
อืม
แต่วันที่14นี่คือมันเป็นวันที่แบบว่าคนที่มาวันที่13นี่คือมาเต็มแล้วนะ
อืม
ตอนนี้จะได้หาตั้งเยอะตั้งแยะว่าจะไปที่ไหนมันร้อนมันเป็นไปไม่ได้
ดูดิ ดูดิ
เพราะว่าการอ่ะเป็นไปไม่ได้ที่แบบไปกางเต็นท์อยู่แค่ปีเดียว
อืม
ยิ่งแบบตอนแรก ระยองไม่ได้แล้วก็อะไรก็ไปแก่งกระจาน
แก่งกระจานก็น่าจะเยอะ
น่าจะคนเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าวัยรุ่นชอบไปแก่งกระจาน
กระจานมันดังอ่ะ
อืม
ใครๆก็ไประยองใช่ไหมล่ะใครก็ไปแก่งกระจาน เจ็ดคนนะ
เจ็ดคดโอ้โหไม่ต้องสืบเลย ไม่มีที่นอนอ่ะ
เพราะทุกวันนี้คนมันมากางเต็นท์กับเรา ไม่นอนโฮมสเตย์นะคนนี้ ไปไหน
มันไม่เท่ต้องแคมปิ้ง
เออเขามาถ่ายรูป
ต้องแคมปิ้งถึงจะเท่ หูอื้อหมดแล้วเนี่ย
ไปดูได้ คนเยอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แวะที่เรา เดี๋ยวอาจจะเต็มก็ได้เราไม่รู้จะไปไหนต่อ
ตอนมาขอนอนที่เขาหน่วยป้องกันภัยเนี่ย
โอ้ยมันทำอะไรไม่ได้นะเนี่ย
The Beast
ทุกวันนี้ขนาดเธอเชื่อไหมว่าถ้าเราขึ้นเขากระโจมอ่ะเราก็ไม่ได้อยู่เพราะว่าน่าจะ
อืม
ต่อให้ยากลำบากแสนเข็ญแค่ไหนมันก็ต้องไปอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้เอ้ยลำบากคนไม่ไปอ่ะไม่ใช่หรอก อ้าวไปไหนไปไหนแล้วไม่ได้ไปหรอกสถานที่มัน
ขนาดรถยนต์เขายังมาฮิตแบบออฟโรดกันเลยเธอ
ไม่
แบบยกสูงแล้วทุกวันนี้ฮิตกันอ่ะ ไม่ชอบแบบไม่นี่กันแล้ว
ไปนี่เฉยๆใช่ไหมไม่ได้ใช้งาน
ไอ้เหี้ย ก็ใช้งานด้วยไง ผมเห็นว่ามันขับแต่ล้อพวกสูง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 ใหญ่ๆอ่ะวันเนี้ย มัน น่าจะเป็นกระแสแหละมั้งช่วงเนี้ย แต่บางคนเขาก็ขับมานานแล้วนะ กาแฟสด กาแฟไหม
ไม่ค่ะ
รถตามหลังมา
กลัว
มากับเพื่อนนะครับผมมากับเพื่อน3 คัน
ไม่ไปเรื่อย
เรามากับเขาไง ห้วยคอกหมู
เดี๋ยว
เรามาด้วยกัน3 คันนะ <laughs> เราไม่มากับเขาเหรอ เออ เยอะจัดอันนี้น่าจะวนกลับเพราะว่าเต็ม วนกลับไงเต็ม คนเต็มก็วนกลับ ถ้าเลี้ยวซ้ายด้วยกันหมดก็ไปด้วยกันหมดเลย นี่ไง
ไม่อะโอ้เราไม่ได้ไปกับคนรถใหญ่หรือเปล่า
ใช่ เอาไปรถเล็กกัน
รถใหญ่ไม่ไป
สายแคมปิ้งนะ รถรุ่นไหลวะข้างหน้าเราเนี่ย เราขี่ชิวไงเราไม่ได้รีบ เต็มมั้งเขากลับกันเนี่ย
หลังมาทำไมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เฮ้ย ไก่จ้า เธอลงมา เอา
เฮ้ยเพิ่งรู้วะ
เออ
เออ
เป็นไรไหมพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน GPS แม่งหาย เอาเหรอ เออมันเพิ่งจะมาติดไว้ตอนถึงเนี่ย
อุ้ยดีไม่ตกลงไปฝั่งนู้น เราเดินหน้าไปได้ไหมพี่เดินหน้าไปง่ายกว่าไหม
อยู่ปะเนี่ย เกี่ยมรอปลาอยู่
เดินหน้าไปนะพี่เข้าเกียร์เดินหน้าสตาร์ทไปดีกว่าแต่ว่าอย่าเดินฝั่งซ้ายนะเดินไปฝั่งขวานู้นขึ้นฝั่งนู้น เดินได้ปะ หรือว่าดึงถอยหลังดีกว่า
GPS มันขาดหายอ่ะ
ครับเน็ตมันไม่มี จุบจุบจุบเดี๋ยวผมเอาคันนี้ออก แป๊บ
เป็นไรเปล่าบาส ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไรไหมพี่
แต่แตะใช่ป่ะ รถเป็นไรเปล่าไม่เป็นไร
รถไม่เป็นไรเลย รถโคตรแข็งเลย เฮ้ย มีเบรกหัก
เบรกหักเลยเหรอ
อ๋อหลุดแค่กระทุ้งเฉยๆอ๋อนี่ เบรกกระทุ้งหลุด
มันไม่บอกว่าจะเลี้ยวอ่ะพอมันถึงแล้วมันเลี้ยวเลยอ่ะ
พี่มีเชือกปะ
GPS อ่ะ
ต้องใช้เชือกดึง
ไอตัวนั้นอยู่อ่ะ พี่เจี๊ยบมีหกเหลี่ยมอ่ะ ไม่ได้เตรียมมาเลยวะ
ต้องใช้ตัวดึงอ่ะ เอาเชือกผ้านี่ก็ได้ เดี๋ยวผมดึงให้ ไม่มีอะไรพังมั้งหม้อน้ำหม้อเนื้อไม่แตกหรอก รถ ป้ายเขาไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาคอยซ่อมเอา
น่าจะชนมาหลายคันแล้วแหละ
<laughs> พี่ไปตรงไหนกันเนี่ย
ไทรงาม
อ๋อ เดินทางปลอดภัยนะพี่ผมไปกันละ
บาสโทษทีว่ะ
<laughs>
มันไม่มีเน็ตจริง ไปไหนกันครับเนี่ย
ว่าจะไปอะไรนะเธอขุนเขาและอะไรสัก
สายพานอะไรสักอย่าง
ขอบคุณมากครับ
ครับครับผมเดินทางปลอดภัยนะพี่
ทีแรกอ่ะพี่จะเลี้ยวไปทางนี้แล้วนี่เห็นป้ายเอ้าเหี้ยไล่ไซงามทางนี้ ก็หักเข้ามาเลย
ไม่ให้ขึ้น
ลื่นจริงนะเนี่ยขนาดยืนยังลื่นเลยเพราะว่าเธอเห็นอันนี้ยังไง
อ๋อนี่
กลมๆ
ขึ้นไปนี่แหละ
ขึ้นไปนั่นเหรอ
อืม ใช่
มันมีขวดกลมๆเหมือนที่ลื่นอ่ะ
ไม่รู้
เออระวังล้มเนาะ
เรามาผิดคันนั่นแหละเรารถมาผิดคันนั่นแหละ
ระวังล้มด้วย
เรามาผิดคันนั่นแหละเราต้องเอา CF มานั่นแหละ
แล้วใครบอกให้เธอเอารถมัน
<laughs>
เข้าในนี้จริงปะเนี่ย
ก็นี่ไงตามแมปอะ เธอเห็นภาพกีฬามันๆเนาะเมื่อกี้
ไม่ได้ถ่ายเนี่ย
โอ้โห ดังเบึ้บเลยไม่รู้กล้องถ่ายหรือเปล่า
ไม่ตอนแรกอ่ะ
ชิบหายกล้องถ่ายทันเฉยเลย
ฉันนะ
ทัน
ไม่ตอนแรกฉันไม่คิดว่าจะล้ม
ล้มอยู่แล้ว
แต่ว่ามันลื่นมากเลยนะตรงฉันยังลื่นเลยเมื่อกี้
มันลื่น น้องน่าจะมือใหม่ด้วยแหละเห็นซื้อรถมารถใหม่ด้วยแหละ ไม่ใช่เขาเข้ามาในนี้หรือเปล่าเราไม่ทำไมไม่รอเขาวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไปที่ไหนเนาะ ที่เดียวกันไหม ไม่เริ่มมาเข้าว่า เหมือนมันแปลกอะไร ไม่มั่นใจ อันนี้เลี้ยวแล้วก็ คนนึงไม่คิดว่าจะเลี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ
อืมตามไม่ทันไง น่าแทนที่มันจะตัดสินใจเลยไปก็ได้ถ้าไม่อยากชนอ่ะ
มันไม่ได้ขับ เอง
<laughs>
ไม่ได้ขับเก่งเธอนะ
มาแกงกันเองซะแล้วเลี้ยวปุ๊บบ๊บ <laughs> ฉันเห็นถ้ารถไม่สูงอ่ะเธอคิดว่ายังไงก็หน้ากระแทกป้าย เนี่ยดีรถสูง
เนาะ
อืม
มันก็คงเข้ามาที่เดียวกับเราแหละเนาะ ไปไหนดีนะ
อืม
แต่มันบอกที่ไหน
ไม่ใช่ที่นี่หรอก
ไม่แต่เสียงไหนบอกหรอกในนี้มันมีจุดที่ มันกลัวล้มอย่างนั้นนะ เพราะว่าบางทีรถมันเสียหลักได้
ได้หมดแหละ
รู้หรอก รถมันจะโดนลูกหลงบาง เมื่อกี้กดตรงนี้น่ะ
อืม
ดูรถดิ
โอ้โห เออ
แต่ที่มันใหญ่มันก็จะเอาไม่เสีย อ่ะ
เธอดูข้างล่าง คนเต็มเลย ถึงแล้ว
ที่ลงมันเหมือน
ไปตรงไหนบ้างอ่ะ
ก็
ติดต่อไหนอ่ะ ติดต่อสอบถามตรงไปที่ศาลา
ไหนอะ
นั่นไง
ที่เจอมาตามลงไปที่ศาลา เจอแล้วใช่ไหม
จอดรถไหนนี่
นี่มาทางนี้เลยนั้นต้องอย่างนั้นหรอก
ไม่เขาไม่เข้าไง
อย่าลองมากับพี่คนนี้ ถ้าล้มอายคนมากเลยเธอ
หืม
ถ้าฉันล้มฉันอายคนมากเลยเนาะ
ล้มทำไม
ยังไง
ถามข้างในนะ
แต่ว่าคน บอกว่า